สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วเป็นไง คลิปที่ครูให้ดูรู้เรื่องไหมนะคิดว่าไม่ยากนะลูกนะเดี๋ยววันนี้ครูจะทบทวนตัวสะกด แม่อึ่งนะคะ แม่ต่อไปก็คือตัวสะกดแม่กลแม่กลเป็นยังไงลูกแม่กลก็คือคำที่ลงท้ายด้วยนอนหนู นอนเนนยอหญิงรอเรือลอลิงลอจุฬา นอนเนนยอหญิงรอเรือลอลิงลอจุฬาออกเสียงเหมือนนอนหนูอ่าอย่างเช่นนะลูกนะดูนะ คำว่า บอ อานอบาน ไม่โท บ้านไม่มีนอนหนู หรือ คอ อุ นอ คุณ นอนเนนออกเสียงนอนหนู หรือ บอ อุ ยอบุญ ยอหญิงก็ออกเสียงนอนหนู หรือกอ อารอการรอเรือก็ออกเสียงนอนหนูนะคะ รอ อางอราง วอ อะ ลอวันนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือวอ อา ลอจุฬาก็ออกเสียงนอนหนูวานนะได้แล้วนะลูกจำไว้นะลูกตัวสะกดคือตัวที่อยู่ข้างหลังนะลูกไม่ใช่ตัวข้างหน้านะตัวที่อยู่ข้างหลังอ่าแม่ตัวสะกดแม่สุดท้ายก็คือแม่กด ออกเสียงเป็นดอเด็กตัวอะไรบ้างที่ออกเสียงเป็นดอเด็กตอเต่าชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตัก ถอฐานทอทหารอ้าวขอโทษลูกถอถุงทอทหารทอธง สอสามตัวเลยสอเสือสอสาลาสอฤาษีอ้าวอย่างเช่นง่ายๆลูก รถ แม่ไม่รถ นี่รอโอดอรถรถน้ำต้นไม้ หรือรถนะรถยนต์ นี่รอโอถอ รถหรือรถ รสชาติรสเปรี้ยวรสหวาน นะคะ ครูเอาคำที่นักเรียนเนี่ยเห็นบ่อยๆลูกคำไหนยากไปครูก็ยังไม่เอาเดี๋ยวไว้เราเจอกันแล้วครูจะอธิบายอีกทีนะคะทบทวนอีกครั้งนะคะตัวสะกดมีทั้งหมดแปดแม่แม่กอกาแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดแล้วก็ แม่กกแม่กดแม่กบแม่กลมแม่เกยแม่เกิล นะคะมีทั้งหมดแปดแม่ จำได้ไหมลูกอย่าลืมนะลูกไปทบทวนเวลามีใบงานไปถ้าสงสัยให้คุณพ่อคุณแม่ไลน์มาถามครูได้นะคะเอานะคะวันนี้แค่นี้พอลูกเดี๋ยวเยอะไปจะไม่รู้เรื่องสวัสดีค่ะ